วันนี้ลูกหมวยได้โปรตีนครบถ้วนเลยอะ
เยอะละ
มาหาเติมโปรตีนนอกบ้าน
กินไข่ขาว กินไข่สองลูกแล้วก็กินไข่ขาว แล้วก็ตอนกลางวันก็กินปลาแล้วนี่ก็กินเนื้อ ก็กินล็อบสเตอร์กินหอยโปรตีนครบแล้ว
เกินแล้ว
หอยเชลล์ดีไหมขอชิมหอยเชลล์หน่อย
ดี
ไหนขอดูหน่อย โอ้โหอยากให้ทีมเอ้ยอยากให้ Facebook มีกลิ่น
นี่เรา
เดี๋ยวนะ
650เองค่ะ
อ่า
650 บาท หอยตัวละ2
พี่มาชอบอันไหน พี่มาชอบอันไหนฮะ
โอตาเตะอร่อยมาก
มากใช่ไหม
หอยเชลล์
ล็อบสเตอร์650หรอ
ใช่ค่ะ ต่อเทลอะค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ฮะ
แจ่วมันดีเนาะ
หรือว่าอันนี้ก็คือตัดแล้วก็ตัดปะตัด อันนี้ก็คือตัดแค่ตรงหัวมันไปถูกปะ
ตัดตรงหางคือเราเอาเรารับมาแต่ช่วงหางอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เนื้อเยอะที่สุด
ขออนุญาตดู
อืม
เอาหัวไม่เอาเอาหาง
เพราะว่าหัวตรงหัวมันไม่มี
ไม่มีอะไรนะ
อ่ะจะถ่ายรูปใช่ไหมเริ่ม
ขอบคุณค่ะ
ชมพู่ลดเท่าไหร่ ชมพู่ได้ลดเท่าไหร่เนี่ย บอยได้50%บอยได้50ใช่ไหม
ส่วนเลยค่ะพี่บอยก็ได้30
ไม่ใช่
50ปุ๊บเราไล่ออกเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันไปกินบุฟเฟ่ต์แต่เธอเสิร์ฟ A5 โอเคป่ะ
มันมีบุฟเฟ่ A5 ค่ะราคา 3,999 บาทบวก
ก็คิด999
นี่เขากำลังตก
4,707
อเล็กเขากำลังตกลงราคาเรื่องแบบว่าเดี๋ยวถ้าชมไปแล้วเดี๋ยวราคาพิเศษเสิร์ฟ A5 แต่ราคา3
990บาทแต่เสิร์ฟ A5
พี่ชมไปกินเลยเล็กเลี้ยง
นี่โอ้ย
ร้านไม่เท่าไหร่ละคะ
มีอยู่ปะมีบินอยู่ปะ
ไม่มีวันนั้นเฮียโชคเขาจ่ายเองมีตอนแรกจะมีของเฮียโชค
เป็นยังไงบ้างครับ อาหารเป็นยังไงบ้างครับ
ของผมก็ต้องอร่อยครับต้องถามคน
นี่
น้ำจิ้มอร่อยไหมคะ
จิ้มอร่อยจิ้มอร่อยคือรับมาจากที่อื่น
ไม่ใช่ค่ะ ปกติแม่ครัวเขาทำแต่
อร่อยวันนี้หรือว่าวันนี้ หวานจางหน่อย
รักแม่ชม นี่ร้านมาคุณแม่กำลังเติมโปรตีนให้ลูกอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง
พี่เกียวกินยัง
แขกรับเชิญวันนี้พูดมากพูดมากไม่เลิกเลยโอ้หิวข้าว
เป็นไงล่ะ
น้อยมาก
ตอนดู
ไปเฮ้ยพี่บอยกินล็อบสเตอร์เปล่า
แล้วบราวนี่อ่ะ
อ่ะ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูหนุ่มๆนิดนึง เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้มา
ก็โอเคค่ะ มาเพื่อพี่บอยเลยนะคะไม่ได้เพื่อเล็กนะ
นะ โอเค
เจ้านายบอกว่าต้องมานะ ตอนแรกก็บอกไม่มาค่ะ
แต่พอบอกพี่บอยมา
บอกไปค่ะ
โอเค โอเคครับขอบคุณครับ
ตัดได้ยัง
ได้
เอาต่อ
อ๋อ
ที่อะไรนะ
3
อ๋อนี่ครับใช่
หนังมาก
สนาม
ชั่วโมง
ก็เป็นธีมเพื่อนซีด้วยอะครับก็แบบคือก็มีเรื่องราวมากมายสนุกสนานก็มีทั้งแบบจริงบ้างไม่จริงบ้างตอบกันบ้าง
เออ
ส่วนใหญ่ไม่จริง
เดี๋ยวก่อนไม่คือเราต้องบอกก่อนว่ามันจริงบ้างไม่จริงบ้างจริงๆเพราะว่าเราอะเติมคำพูดบางอย่างให้มันดูสนุก
แต่ก็มีเขาโครง
แต่มีเขาโค้งอ่ะเอาง่าย
เรียกว่าbased on true story
ใช่ทุกๆคนแหละทุกๆคน
แต่คืออเล็กอะมันทำเป็นชอบเป็นทำเป็นแบบตอบแบบดารา
ขึม
ขึมทำไมวะ
ผมมาแนวนี้อยู่แล้ว
ไม่แต่ดูแบบพี่อะไรดูไม่ค่อยฟัง
ไม่ต่อสู้
เหมือนโดนรังแก
ไม่ใช่โอ้ความจริงมันอะทาน
มันอะตัวรังแกเลย
แต่ว่ามันอะวันนี้มันทำตัวแบบรับบทพระเอก
เออมันรับบทพระเอก
ใช่
แสดงว่าแฮชแท็กอะไรนะคนเลว
นี่เลยคนเลว
2017
คนเลวสุดทวีป2017
อันนี้จริง
บางทีเรื่องที่ผมจะเมาพวกเขามันก็รุนแรงเกินที่ on air ได้
มีนะเรื่องที่ on air ไม่ได้
ไม่ยืนหลุดกล้องหลุดกล้อง
ก็ไม่เห็นน้องรักน้องรักน้องรักคนนี้
คือถึงแม้ว่าเราจะแซวกันในรายการอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเรารักกันมาก
จริงเหรอ
ไม่เราก็แซวกันแต่ก็รักกันอยู่แล้วนั่นใช่ทุกคนรู้
ใช่เรารักกันมากจริงๆเราไม่
แต่ที่คุยกัน3 ชั่วโมงวันนี้นี่คือไม่ได้เจอกันนานมาก
คุยกันนานมากเลย
ก็เจอ
เขาถามแล้วก็ตอบ
จริงๆเขาเจอกันบ่อยด้วยคุย
แต่มันก็มีช่วงสนุกเยอะช่วงสนุกเยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าแบบช่วง
ใช่
ปากให้คน
ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเกรงใจคนตัดต่อมากเพราะเรามีคุยบ้างบ้างนี่คุยแบบมีตลอดเลย
แต่คือบางทีใช่แต่คือเราอะแบบเพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะครับมันก็เลยต้อง
มันก็เลย
ภาษานี้
มันจะน่าเกลียดตรงผมพูดเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
ผมพูดกูมึงกับพวกพี่
ไม่เป็นไรก็ประจำอยู่แล้ว
ไม่น่าเกลียดทุกคนเข้าใจทุกคนเข้าใจ
เหมือนกูพูดมึงกับมึงอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ออกรายการข่าว
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไป
แต่ว่าก็ยังไงถ้าเกิดใครดูแล้วรู้สึกไม่ชอบ
ทำไมวันนี้เขาหล่อจังเลยหล่อมากหล่อมาก
คนเลว
อะไรนะมีเป็นเทปที่แบบมีสาระใช่ไหม
ไม่มีอะไร
สาระเลวที่สุด
ก็ยังไงความจริงแล้วก็อยากจะฝากเทปนี้คือเทปนี้มันอาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากแต่ว่ามันก็ยังมันได้เห็นมุมของความเป็นเพื่อนของเราสามคนได้ความบันเทิงความสนุกสนาน
ได้แน่
วงการบันเทิงแบบดาราเฟกใส่กันอะไรเงี้ยไม่ใช่
เจอ อันนี้หนักเลยอันนี้หนักเลย
ไม่ใช่แต่ความจริงก็คือเนี่ยใช่คนจะได้รู้ว่าความจริงแล้วในวงการบันเทิงเพื่อนทำงานกันก็รักกันอะไร
จริงๆไม่ใช่แค่เราสามคนแต่ว่ามี
ใช่
ทุกคน
เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าทุกคนก็จะเหมือนเห็นความเป็นธรรมชาติของเราเวลาอยู่ด้วยกันจริงเวลาผมอยู่ด้วยกันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
หนักกว่านี้นิดนึง
หนักกว่าด้วย
บางทีมัน on air ไม่ได้นะไม่อยากทำอะไรพวกนั้น
เออถูกอ่ะต่อครับ
ถามถึงเรื่องตักไลฟ์ค่ะเอาแบบสรุปย่อใจความมันมาจากไหนคะ
สุดยอด
ไม่เป็นไร
มาจากที่ผมใส่แค่นั้นเอง
มันแบบเสื้อที่อเล็กใส่แล้วก็มาตั้งเป็นชื่อกรุ๊ปแชทแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ก็ขำๆสนุกสนุกก็แบบเราชอบคุยกันสนุกมันๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจในความหมายของมันด้วย
ตักไลฟ์มันแปลว่าชีวิตอันธพาล
เราก็ไม่ใช่
แต่พวกเราคืออันธพาลใส่เอง
ใช่ต้องพูดแบบนี้ถึงจะถูก คือเราไม่ได้อันธพาลกับคนอื่นแต่เราเนี่ยอันธพาลกันเองแบบแทบจะไม่มีพี่น้องกันแล้ว
ก็ด่ากันเอง
อันธพาล
คือแม้แต่คนที่เด็กที่สุดในกรุ๊ปอย่างเจมส์จิยังเรียกพี่เต๋อซิที่แกรู้สึกว่าเต๋อ
บางทีมีคำนำหน้าด้วย
มีคำนำหน้า
แต่ว่า
แต่ไม่ใช่พี่
อันนั้นคือเอาไว้ตอนที่บัฟกันแกล้งกันแต่ในความเป็นจริงเราเจอแล้วก็ไหว้กันทักกันเป็น
ใช่ใช่ยังไหว้กันเป็นปกติ
ถ้าเกิดว่ามีใครอยากเข้าแก๊งนี้บ้างอะคะ
ต้องทำตัวยังไงดี
ต้องเป็น
คือจริงๆเรา
ตอนนี้รับแต่ผู้หญิงแล้ว ผู้ชายเยอะแล้ว
รับเลยนะรับผู้หญิงอย่างเดียว
แต่เรามีหัวหน้าแก๊งแล้วตอนนี้คุณมิว
มิวนิษฐา
ทำไมยก
ทำไมถึงยกให้เขาเป็นหัวหน้า
ป้าเราไม่ได้
คือ
เขาได้สถานะตัวเอง
คือจริงๆเหมือนพวกเราเคยทำผิดกับเขาไว้ คือตอนนั้นไงที่เป็นข่าวพี่เต๋อแล้วแบบว่า
เราไปแกล้งคือเราจริงเราก็แกล้งสนุกแหละ
เราแกล้งพี่เต๋อแต่คราวนี้มันโดนเชื่อมโยงไปถึงน้องมิวแล้วพวกเราทุกคนน่ะก็รู้สึกผิดว่าเราทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยมึงไลน์ไปขอโทษมิวเลยมึงไปขอโทษยังอะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกันในไลน์แล้วแบบ เฮ้ยมิวแม่งไม่อ่านหรือว่ามิวไม่อ่าน
จริง
อันนี้คือเรื่องจริง
ซีเรียสมากคือเล็กเป็นคนไลน์เป็นคนแรก
คือเรากลัวน้องเขาจะคิดมากไงเพราะอยู่ๆก็ไปพาดพิงเขา
ใช่แล้วก็แบบไม่มิวไม่อ่านไลน์ของใครเลยก็แบบ
แต่ความจริงคือทำงานอยู่
คือมิวทำงานแล้ว
พอเย็นก็มานั่งอ่านทีละคน
แล้วล่าสุดเราก็เจอเขาที่งานช่องทุกคนก็เลยแบบว่ามิวเราขอโทษ
แกล้งอะไรเงี้ย
คือขอโทษทั้งแก๊งเลยรวมกันไป
แล้วมิวก็ถ่ายรูปด้วย
มิวก็ถ่ายรูปแล้วเขาก็ลงเองว่าเขาเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยแล้วก็
ต้องยกให้เขา
มิวเล่นด้วยใช่ไหมได้
ต้องยกให้เขา
แต่ตอนนี้
เขากูเลยปะล่ะ
เจมิว
ตอนนี้รับสมัครแต่ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ไม่จริงๆปิดละ
จริงๆอ่ะไม่เคยอยากได้ผู้ชายอยู่แล้วด้วยเอาจริง
ไม่คือต้องเรียกว่าตอนนี้เท่าที่มีอยู่ก็คือไม่ไหวแล้วอะ
ไม่อยากได้ผู้ชายหรือไม่อยากได้อะไรอยู่ใน
ไม่ไหวกับมึง
ถ้ามาชมคำถามอะไรอย่างนี้
แต่ก็คือเราก็สรุปความจริงไม่มีอะไร
รีบกรุ๊ปแล้วเดี๋ยวกูรีบกรุ๊ป
อย่ารีบ
คือมันไม่ได้เป็นกลุ่มที่บอกว่ามีใครอยากเข้าอยากออกอะไรเป็นจริงก็เป็นกลุ่มแชทธรรมดา
คือจริงๆทุกคนสามารถก็มาคุยกับพวกเราอย่างสนุกสนานได้หมดไม่ได้เป็นก๊วนเป็นแก๊งอะไรขนาด
คืออย่างเช่นพี่มาริโออยู่ในกรุ๊ปเหมือนกัน
โอก็อยู่ในกรุ๊ป
ไม่เคยพิมพ์เลย
ไม่พิมพ์เลย
ประมาณกี่มีประมาณกี่คนฮะในกลุ่มมีประมาณกี่คน10 คน
10 คน
รวมพี่มิวยังคะรวมพี่มิวยัง
เจมีไลน์สองไม่รู้มีไปทำอะไร ต่อ
แฉด้วย
มึงต้องขอโทษมันด้วยเหรอพูดขนาดนี้มึง
นอกจากขอโทษ
ต้องขอโทษแล้วล่ะ
ขอโทษมิวแล้วขอโทษพี่เต๋อด้วยหรือยังคะ
ไม่ต้องขอโทษครับคนนั้น
ทำไมคะ
เราก็ขอโทษไปแล้วเราบอกว่า
พี่เต๋อขอโทษนะ
แล้วก็เล่นกันต่อ
มันก็มีช่วงที่เราจริงจังเหมือนกันนะบอกว่าพี่เต๋อเอาถามจริงว่าพี่เต๋อโกรธพวกเราหรือเปล่าที่เราทะเลาะกัน
พอเขาบอกไม่เราก็จบโอเค
ถ้าเกิดไม่ปุ๊บเราก็โอเคพี่งั้นก็ตอบ
มีต่อโอ้
นี่ขนาดคนโตที่สุดในกลุ่มใช่ไหมคะ
ผมรู้สึกผิดนะ
ยังไงคะให้อะไรอธิบายหน่อย
พอเหอะเล็ก
ที่ไม่ได้เล่นมากกว่านี้ ผมอยากเล่นเขามากกว่านี้ถ้ารู้ว่ามิวถ้ารู้ไม่ว่ามิวไม่โกรธเล่นหนักกว่านี้แล้ว
แบบนี้นี่คือ Thug Life ในแบบของทั้งสาม
ตักไลฟ์กันเองตักไลฟ์กันเอง
มีท่าไหมคะมีท่า
ไม่มี
แบบต้องมีแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันพี่เกคนเดียวพี่เกมันยืนเฉยๆว่าเล็กมา one two three
โอ้ยผมตึงจะอ่ะแหมมึงก็ทำ
ขอดูแบบต้นฉบับต้นฉบับ
อะไร
one two three four แอ๊ะ
ไม่มีมันไม่มีเต้นอยู่แล้วไง
ไม่มีจริง
ไม่มีอันนี้มันทำเอง เฮ้ยเล็กเล็กนิดนึง
ดูเขินนะ
อ้าวแล้วไม่จบ
ไม่จบ
ยี่หมดแล้วเอาควายหน่อยควายหน่อยควายหน่อย
อะไรอะไร
อ่ะพอแล้วล่ะ
อ่ะสุดท้าย
นะฮะ
ฝาก
ครับ
สามแซ่บเลยค่ะเทปนี้ฝากสมาชิกตั๊ก
ได้ วันนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไปก่อน
เฮ้ยพระอยู่ผมพูดเลย
อ๋อได้ครับก็ยังไงฝากสามแซ่บเทปนี้ด้วยนะครับผม
เก็บไม่เฉยเลย
นะครับยังไงก็ฝากสามแซ่บเทปนี้นะฮะสามแซ่บตักไลฟ์นะครับผมบอยเกตอเล็กนะฮะก็ สนุกสนานดูกัน2 อาทิตย์ติดกัน มันแน่นอนครับผม
จะลง2 อาทิตย์ใช่ไหมคะ
เพราะว่าสองไหม
มีสาระมีที่บอก
น่าจะสองแน่ๆ
สาระอะไรนะ
ก็อย่าลืมติดตามแล้วกันสามแซ่บตักไลฟ์
ตักไลฟ์แน่ๆ
อย่าลืมนะครับไปทำบุญกันด้วย
ครับ
ขอห้า เอาไม่ไปกินข้าว
ได้หมดได้หมด
อ่ะก็มีนะคะ
เอาดิใช่ไงก็ไปดีวะ
สวัยที่สุด1 2 3
ขอท่ากวนๆแบบทีมปักไลฟ์หน่อยได้ไหมคะ
ขอดาวกระจายค้างไว้
จะถ่ายไหม
ขอดาวกระจายค้างไว้
ถามจะถ่ายไหม
นั่นคือท่าดาวกระจาย
อ๋อดาวกระจาย
1 2 3โอเค
ขอบคุณครับ
ของกวนๆแบบทีม